ขอให้ขายดีดี ถ้าไปเกาะยาวแล้วก็จะแวะไปกินข้าว เกาะยาวน้อยฝนตก จังหวัดภูเก็ตตกไหม อยู่ใกล้ๆกัน ตกดิพี่วีระ เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยตก ตกแล้วก็เพิ่งแล้งไปเนี่ยค่ะบัง ใช่ไหมที่ที่ที่เกาะยาวเอ่อที่เกาะยาวน้อยตกใช่ไหมบังตกแล้วก็ของหนูนะตกสักประมาณ กี่นาทีได้ ประมาณยี่สิบนาทีได้แล้วมันก็หยุด ตกแรงด้วยนะ แล้วนึกจะหยุดก็หยุดอะค่ะบัง อืมน่าเปิดน่าจะเปิดปกตินะคะตอนเนี้ยบัง ที่สนามบินนะคะก็ยังเปิดค่ะปกติแต่ว่าก็ตอนนี้ก็คือจะเข้มงวดขึ้นนิดนึงเพราะว่าชาวต่างชาติตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาแล้วค่ะเยอะ โหมันเข้ามาไม่อย่างเดียวนะมันเอาไอ้นี่มาด้วยอะ <chuckles> มันเอาพี่โคสิบเก้ามาด้วยอะ ตอนนี้ที่ด่านก็เข้มงวดอีกแล้ว อืมค่ะ ก็ตั้งแต่เปิดแบบให้มีนักท่องเที่ยวมา แล้วของบังเป็นยังไงบ้างคะมีนักท่องเที่ยวไหมตอนเนี้ย ตอนนี้ที่ภูเก็ตนี่เริ่มเข้าแล้วนะเริ่มเริ่มมาแล้วนะ มีนักท่องเที่ยวแต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่อืม อันนี้ก็ได้ชั่วโมงแล้วหนูก็ลอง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 ไอ้นี่ YouTube ชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดชั่วโมงหนึ่งนี้เดี๋ยวหนูก็ต้องขอตัวลงก่อนเนาะ เพราะว่าหนูก็แค่จะมาลองหัดตั้งค่าดูเฉยๆค่ะ บางแล้วปีใหม่ไม่หยุดไปไหนเหรอคะปีใหม่ปีใหม่ไม่ไปเที่ยวไหนเหรอคะบาง